มาแล้วครับเสื้อครับผมเฮ้ยไม่เป็นเฟกด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นเฟกเนี่ยเฮ้ย
ถ้าไฟหน้ารถเข้ามาเนี่ย
แวบแวบแวบมาเลยเนี่ยจัดส่งไปแล้วเรียบร้อย
ล็อตแรกจะส่งแล้ว
ขอบคุณทุกคนนะครับที่อุดหนุนนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าคนอยู่ใน YouTube จะเห็น feature ของเขาเรียกว่า Super Thanks
Super Thanks Super Thanks
Super Thanks เนี่ย Super Thanks Super Chat อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นโหมดของการช่วยค่าน้ำมัน
ครับผม
นะครับผมก็สมมติว่าถ้าใครไม่มีทุนซื้อเสื้ออุดหนุนเสื้อกันเนาะอีกหนึ่งทางนะครับ
ครับ
<laughs> Super Thanks นะ
ก็ thank you มากๆอ่ะ
ก็งานตบไหล่อะ <laughs> ขอบคุณไว้ <laughs> เอาฝากด้วยเพราะว่าเท่าไหร่ก็ได้ก็ตามที่ YouTube กำหนดผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเท่าไหร่นะครับฝากด้วยนะจ๊ะ2อันนี้นะครับผมอ้าวเปิดคลิปมานะครับตอนนี้นั่งอยู่ข้างถนนเลย
ครับ
แล้วก็อยู่ตรงร้านผ้าผมบอกเลยว่าเมื่อกี้ขับรถผ่านมานะครับต้องงุนงงเลย
อืม
แล้วเราสังเกตครับร้านอยู่ข้างถนนริมฟุตบาทเลยแต่ร้านยังไม่เปิดแต่คนนั่งรอแล้ว
ยังตั้งไม่เสร็จเลย
อันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมแค่จะมาสังเกตการที่วงเวียนใหญ่นะครับเพราะว่าเผื่อจะมีอะไรให้เราได้มาเที่ยวกันตอนคืน
วงเวียนใหญ่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
<laughs> แล้วก็นั่งอยู่เนี่ยเราก็มองว่าแม่งคือร้านเหี้ยอะไรวะ
เพราะมันไม่มีป้ายชื่อเว้ย
มีMICHELIN STARด้วย แต่อยู่ริมถนนเลยนะMICHELIN STARที่อยู่ข้างถนนนะ
MICHELIN STAR เนี่ยเขาให้ทุกแบบเลยใช่ไหมที่เป็นร้านอาหารและอร่อย
ใช่แต่ว่า
ไม่จำเป็นต้องเป็นร้านใหญ่หรือภัตตาคารใช่ป่ะ
<laughs> ไม่จำเป็นเลยครับMICHELIN STARเนี่ยผมจำได้ว่ากฎเกณฑ์ของเขาคือวัตถุดิบต้องสม่ำเสมอและดีในมาตรฐานระดับที่ top
ท็อปเลย
ระดับ top นะอย่างปูเนี่ยเนื้อต้องใช่หมายถึงว่าคัดวัตถุดิบมาแล้วมันต้องใช่ที่สุด
ถ้าเหลือกล้ามเดียวเนี่ยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
แก๊สระเบิดป่ะ ไม่ใช่เนาะ
สงสัยปูกระโดดลงมาว่ะเมื่อกี้ <laughs> แต่ร้านนี้ผมเห็นคร่าวๆแล้วน่าจะขายปูกับกุ้งอบวุ้นเส้น
ครับ
นะครับผม
เขาขายอยู่แค่5 อย่างเองเหรออ๋อมีขายแค่5
ใช่
อย่างนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่มันจะมีปูเนื้อปูไข่กุ้งหอยแมงภู่หอยแครง
เหรอ ขายแค่5อย่าง
อืม
เอา3อย่างนี้นะ
ได้
จบเลย 3อย่าง
เอาราคาตามนี้นะคะปูเนื้อมันจะมีราคามันจะมี310 บาท350 1,000แล้วแต่น้ำหนัก
อ๋อ
ปูไข่ก็เหมือนกันปูไข่มันจะมีความยางในราคายังไง
อันนี้ครับ300
310 บาท
600
600แล้วก็
600 29
290
เหมือนที่เมื่อสักครู่เห็นนะฮะมีแค่3อย่างแล้วอีก2อย่างก็เป็นหอย
เป็นหอยแมงภู่กับหอยแครง
แล้วราคามีตั้งแต่300 400แล้วก็ 1,000 บาท
1,000 บาท
นะครับผมตามงบเลยฮะตามงบอย่างที่เราเลยฮะ
ครับ
300เอาถูกสุดนะครับ
300
ไม่น่าเชื่อว่าเราขับผ่านมานะครับน้อยครั้งที่จะเห็นร้านอย่างนี้ได้มิชลินตามสัญชาตญาณครับเราพกกล้องตลอดอยู่แล้วเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์นะครับครั้งนี้เป็นหนึ่งครั้งนะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูครับMICHELIN STARปูกุ้งอบวุ้นเส้น
ครับ
นะครับที่อยู่ข้างถนนนะครับเปิดมาแล้วไม่รู้กี่ปีเนี่ยมาครับเดี๋ยวลองหากันหน่อยครับสม
ตรงนี้มันซอยเจริญรัตน์อะซอยเจริญรัตน์1อะ
นี่ไง สมศักดิ์ปูอบอย่างนี้เลยนะประวัติไหม
อ่า
อุ้ย30 ปีครับ
ขายแต่ปูอบวุ้นเส้นอย่างเงี้ยเหรอ30 ปี
ใช่เปิดตั้งแต่ประมาณ4 โมง 5 โมงเนี่ยเอางี้น่าสนใจมากครับอันนี้เราเพิ่งเคยกินอาหารMICHELIN STARที่อยู่ข้างถนนวันครั้งแรกเลยเนี่ย Street Food Thailand สุดตีนอันนี้คืออีกหนึ่งข้อพิสูจน์แล้วก็ยืนยันนะครับว่า
ครั้งแรกนะ อืม ครับ
Street Food Thailand แม่งสุดตีนจริงๆนะครับเดี๋ยวเรารออาหารนะ
อ่า
ว่าเป็นยังไงนะครับเป็นคลิปสั้นๆแต่ว่ามันกระทันหันจริงๆไปรอครับ มาแล้วฮะ เมื่อกี้คุณ survey เป็นไงบ้าง
มาแล้ว โอ้โห วิธีการของแกนี่แม่งแบบ
เป็นไง
คือดูเรียบง่ายแต่ว่าแฝงไว้ด้วยวิทยายุทธดีกว่า
ไม่เขาได้มิชลินกี่ปีวะ
4 ปีซ้อน
หรอ
ไม่เคยพลาดเลยตั้งแต่4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปีนี้
จริงเหรอ
เออ
เฮีย
แล้วลุงแกสั่งเบียร์แล้วเมื่อกี้ผมเห็น
ไม่ใช่เหรอมันหน้าเตามันร้อนนะมันต้องแบบ
ได้ยินแล้ว เอาเย็นไปโปะหน่อย
มันต้องเย็นโปะหน้าหน่อยอะวิธีการทำเป็นไงอาจารย์
วิธีการทำ
เขาปรุงอะไรมาถึงได้ 4 ปีซ้อนขนาดนั้น
ผมเห็ นวิธีการเลือกวัตถุดิบก่อนนะ กุ้งกับปูเนี่ยล้างสะอาดเอาเหมือนฟองน้ำขัดด้วย
หรอเพราะว่าอย่าลืมว่าวิธีการของMICHELIN STARเนี่ยนอกจากวัตถุดิบดีต้องสะอาดและถูกต้อง
เอาไปปรุงด้วยไฟที่ร้อนมาก
หรอ
แล้ววุ้นเส้นเนี่ยคลุกแยกต่างหากใช่ป่ะ ผมเห็นเครื่องปรุงเนี่ยมีประมาณเหมือนมีซอสปรุงรสแล้วก็เกลือ
แค่นี้เหรอ
นิดหน่อยแค่นี้แล้วก็เวลาที่พอเหมาะในแต่ละเตาอ่ะอีกเทคนิคคือลุงไม่เช็คเส้นของวุ้นเส้นขึ้นมาดู
เลยเนี่ย หรอ
กูว่าดูความใสของมันป่ะ
หมายถึงแบบดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ดึงขึ้นมาแล้วเช็คดูเลยแล้วดูแบบไม่รู้สายตาสั้นมานะดูใกล้มาก เหมือนดูพระ
นี่เขาจะเอาเนื้อชินเหรอเนี่ย
เนื้อชิ้นพิมพ์ใหญ่ปะ
วุ้นเส้นเนื้อชิน
กุ้งอบวุ้นเส้นมีอยู่ถ้วยกุ้งตัวเล็กไปแกเอาออก
ยัดโล
ต้องเท่ากันหมดทุกตัวในจานเรา
นี่ผมยังไม่ได้ชิมนะ
อาจจะต้องชิมเลยว่ะเพราะว่าวุ้นเส้นคุณก็รู้อยู่ว่าถ้าโดนลมอ่ะ
วุ้นเส้นเนาะ โดนลมเดี๋ยวมันแห้งนี่
มันอาจจะ
ดูน้ำข้างในมันก่อนไหม น้ำข้างในมันจะแบบข้นๆอย่างนี้เนาะ
ข้นๆนิดนึง
เขาใส่อะไรบ้างวะทำไม
ที่ผมเห็นซอสปรุงรสน้ำมันหอยที่เขาปรุงมาพริกไทยสดใช่ป่ะแล้วก็
พริกไทย เหมือนแบบจีนมากเลยอันเนี้ย เหี้ย
เอาอีกแล้วตาคุณวาวอีกแล้ว
อ้วนดีตายเฮ้ย
เฮ้ยแต่มันปรุงน้อยมากเลยนะเว้ย
ปรุงน้อยอีกแล้วนะที่อร่อยเนี่ยดีนะขับมาดูวงเวียน22งั้นผมขอลองชิมนี่หน่อยได้ไหมวุ้นเส้นเนาะต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าเวลาโดนลมแล้วมันแบบ
ใช่เพราะว่าวุ้นเส้นมันโดนลม
ขอหน่อยแล้วกัน เฮียหอมมากเลยอ่ะเพื่อน โอ้โห
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงทำหน้าอย่างงี้ไอ้สัตว์น้ำลายยืดอีกแล้ว
เฮีย เฮียเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวแต่ผมขอลองกินกับแบบ
นี่คุณยังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มเฉพาะทางนะ
ก็ใช่อะดิดอกนี้เลยนะดอกใหญ่ๆอะไรอย่างนี้เลยนะMICHELIN
ขอเต็ม
STARข้างถนนนะ4 ปีซ้อนนะ
4 ปีซ้อน เหมือนแม่งใช่หมดใช่ไหม
ไอ้นี่มันใช่แบบคือมันเป็นอย่างนี้ว่ะวุ้นเส้นอ่ะมันเด้งหอมหอมเข้าไปในวุ้นเส้นอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะเรามาถึงช่วงเวลาที่เราต้องชิมน้ำจิ้มกันแล้วนะ
อ๋อ อืม
นี่ฮะน้ำจิ้มเขาจะมีพริกน้ำส้ม
ใช่
กระเทียมแค่นี้ก็แล้วนะ
ปกติเราจะกินพวกมันจะจิ้มกับซอสดำๆอ่ะ
เอออันนี้ไม่ใช่เนาะ
โอ้หรืออะไรสักอย่างไม่ใช่อันนี้เป็นซีฟู้ดกึ่งซีฟู้ดอ่ะ
โอ้โหติดกระเทียมหน่อยๆ เอ้ยนุ่มสัตว์นี่ยังไม่ได้แดกกุ้งเลยเนี่ย
คุณรออันนี้ไม่ใช่ไฮไลท์นะ
อะไรอ่ะ
ไฮไลท์คือปู
หรอ
รอปูดีกว่ารอปู
เฮ้ยแต่ผมขอลองกินกุ้งหน่อยไหมเพราะว่า
ได้ได้ได้
ไอ้กุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยมันต้องชิมเป็นจานๆไปเลยเพราะไม่งั้นอ่ะมันแข็ง
อ่า อ๋อ
วุ้นเส้นอ่ะแล้วกุ้งครับ โอ้โหหน้างอคอหักไปเลย นี่ฮะเดี๋ยวลองดูนะ
อือหือ จิ้มหน่อยซีฟู้ดเอาไป
โอ้ย
อือหือ กินกุ้งยังไงให้ไม่น่ากิน ราคาตกไปครึ่งเลยเนี่ยเคี้ยวดอกเมื่อกี้
กุ้งแม่งสุดยอดเหมือนแดกบ้านพี่อ่ะ
เหรอ
โอ้
หัวเป็นไงหัวใช่ไหมหัวใช่ไหม
หัวกลวยหัวกลวยมันต้องคลุกไหมพี่
เพราะน้ำซอสมันอยู่ข้างล่างเนี่ย
ใช่เนี่ยแล้วมันจะแบบทำให้วุ้นเส้นเนี่ยนัวไปด้วยแบบแล้วใช่หมดเลยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ วุ้นเส้นแม่งแบบแม่งใช่หมดเลยอ่ะ
คุณนี่พุ่งเนี่ย
คุณลอง
ผมขอชิมหน่อย เอาแค่วุ้นเส้นก่อนนะ
นะวุ้นเส้นก่อนนะ ดูเลยเห็นป่ะ
ขอใหญ่ๆเลยเพราะกูกินวุ้นเส้นเยอะ ไอ้เหี้ย มันเหนียวนุ่มแล้วหอมมันหอมแบบ
เนี่ย ดูดิ ใช่ป่ะมันหอมแบบไอ้เหี้ยหอมมากอ่ะดูเด็แล้วเล่นแสง flare ด้วยอ่ะ
เอาดิ
ดูเด็ดูดิ
ขออีกคำเลย
โอ้โห
เนี่ยแหละอร่อยตรงนี้ที่บอกต้องคลุก
ใช่พี่ต้องคลุก นะแล้วดูครับข้างในคือแบบนัวจนแบบที่พี่ตักเนี่ยอร่อยหมดเลย
เผลอๆเนี่ยอร่อยยันพวกกระเทียมเนี่ยหอมมาคงนะ
ใช่เดี๋ยวคุณลองสิ คุณยังไม่ได้ลองจิ้มนี่
โอ้ยังนี่ฮะ
ไม่ได้ลองน้ำจิ้มวุ้นเส้นไปซะแล้ว
หมดเลยอ่ะไม่ มันนิ่มเกินไง
ใส่มือเลยอ๋อเล่นหัวกันเลยเหรอ
เออ
หัวเลยเหรอ
เปิด พวกกุ้งอบวุ้นเส้นหรือปูอบวุ้นเส้นนั่นแค่เอากลิ่นของกุ้งของปูนิดเดียว
นิดเดียวพี่นิดเดียวเอง
ไม่ต้องแบบว่า ไม่ให้จัดอะไรเลยนะ
ใช่แป๊บนึงนะฮะ มาอีกแล้วมาอีกอันนึงแล้ว
อันนี้ปูเนื้อครับปูเนื้อ
อุ้ยโอ้ย
ตับเลยอ่ะ เหี้ยกุ้งข้นนั่นเลย
ใช่ป่ะผมบอกแล้วแม่งเหมือนแดกบ้านพี่เลยเพราะว่าบ้านพี่ของแม่งโหดโหดจริงนะ
อันนี้มาร้อนๆเอาเลยเอาเลย
ปูครับเพิ่งขึ้นเลยฮะ
ดูควันดูควัน อันนี้ปูเนื้อนะ
อุ้ยถือว่าใช่ไหมคุณเพราะว่า
หมดตับเลยแน่น
แน่นตับเลยอะ
คุณดูไม่มีตัวไหนอย่างเงี้ยคือเขาทำจากปูเป็นเลยไง
เราจะมาคลุกกันเลยอุ้ยโอ้โหดูข้างล่างดิ
ครับ ทีเด็ดเขาอยู่ที่กล้ามเว้ยผมเห็นหลายโต๊ะแกะ
เนี่ย ผมขอนี่หน่อยนะ
โห
ร้อนๆเนี่ยแหละมึงเอ้ยของดีนักแล
พอร้อนๆวุ้นเส้นเป็นไง
สุดยอดกล้ามใช่ไหมคุณบอกเมื่อกี้ฮะ
ใช่กล้ามเลยเนี่ยแหละสิ่งที่มึงชอบใช้ให้กูแกะมึงจำไม่ได้เหรอ
ยังไงกูก็ไม่แกะ
ถ้าพ่อกูไม่อยู่กูก็ไม่กินอ่ะว่าง่าย
มาอีกอันหนึ่งเว้ยเฮ้ยปูไข่ดิโอ้โห
ๆนี่ปูไข่ปูไข่นี่ปูเนื้อมาแล้ว
นี่ผมขอกัดไปเลยด้วยกันนะ
ได้ โหแม่งถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนิดแถวบ้านกูเรียกไอ้กงนะ
เหรอ
ปูกงปูกงคือตัวแม่งใหญ่แล้วแก่แล้ว
โอ้โหแต่เนื้อแม่งแน่นมากเลยว่ะ โอ้โหเนื้อมันอร่อยมากเลยว่ะปูอ่ะ จวบจาดจวบจาดสจวบ
จวบจวบ
พี่ทำงานตำแหน่งอะไรสจวบครับ
จวบ
สจวบ
นั่งดูดทั้งวันเลย
สจวบร้านนี้ที่เด็ดที่ปูอ่ะจาน
ผมว่าทีเนี้ยเลิกพูดเรื่องราคาแล้วเพราะว่าแม่งอร่อยจริง
ไอ้เหี้ยถ้าขนาดนี้ราคาก็ไม่ได้แพงนะ
เหมือนกินร้านดีๆหน่อย300เพราะบ้านถ้าแม่ไม่ดีนี่แม่ไม่ให้กินนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียชื่อไงเวลามี
ปูแม่งแบบว่าไม่เหลวไม่เละแล้วหอม
อันนี้คือปูเป็น ปูเป็นมาทำ
ปกติที่แบบว่าเนื้อมันไม่ดีขนาดนี้เราจะรู้เลยมันจะหลุด
มันจะเละเลยปูไข่ปูไข่หน่อยปูไข่
ปูไข่นะครับ
ถ้าคนชอบไม่ตายเพราะว่ามันจะหอมมันเว้ย
นี่ครับสำหรับสายปูไข่ครับดูฮะ โอ้โห
โหนี่เต็มกระดองนะอย่างเงี้ยเรียกเต็มกระดองอ่ะ
ภาษาวัยรุ่นเขาพูดคำเดียวครับ
ครับผม
ไอ้ควายเต็มคาราเบล เสียงไม่ต้องเหมือนเลยนะกูบอกแม่งอย่าเล่นเยอะเต็มคาราเบล เดี๋ยวผมขอกินอย่างนี้
ได้ อ๋อโปะไปน้ำจิ้มโรยไหมน้ำจิ้มโรยตามสูตรเนี่ยคล้ายๆปูจ๋าแต่ใช้วุ้นเส้นแทน
ใช่ฮะอันนี้ปูจ่อยปูจ่อย
ปูจ๋อย
ชาวปูไข่ถูกใจสิ่งนี้
ครับ
1 2 3ตะโกนดังๆเต็มคาราเบล
แล้วก็ลูดเอาจากไข่ออกไป
ไข่แน่นมากพี่
ชอบตอนทำความสะอาดอ่ะกูไปดูเขาทำความสะอาดมาแบบไม่กระทบตรงเนื้อเขาขัดจนไม่มีกลิ่นอื่นแทรกแซงเข้าไปกลิ่นโคลนกลิ่นดินเพราะปูมันอยู่ตามดินต้อง
เนาะ อืม ผมยอมแบบยอมเลย กลิ่นไข่ปูก็หอมมากนะปั้นเหน่งปั้นเหน่ง
แม่นาคพระโขนง
คุณลูกทะเลอยากให้คุณเช็คพวกปูหน่อย
เออ อ้าวปั้นเหน่งยังเหลืออีกอันนึงโอ้ร้อน
เหลืออีกปั้นเหน่งนี่
ตรงนี้ไม่ใช่ไข่เดียวมันด้วย
ใช่พี่ โอ้โห โอ้โห
ผมบอกเลยว่าถ้าได้เข้าป่าตายแล้ว
จบเลยนะเนี่ย ฟันปลอมฟันปลอม ยำขนมจีน
ปูอบวุ้นเส้น
ยำขนมจีน
เห็นไหม
เนี่ยอันเนี้ยอร่อยมาก
พอวุ้นเส้นไปโดนน้ำพวกเนี้ย
เนี่ย แล้วมันใช่หมดเลยเนาะโอ้โห
ใช่ เต็มกราฟเต็มกราฟ
แล้วมากินที่นี่นะครับไม่ได้แถมนะครับแต่ถ้าคนซื้อเสื้อนี้แถม
ไม่ได้แถม ผมแถมให้ล็อตนี้ผมให้ไป4แผ่นเลย
ไม่แปลกใจว่าเข้าไอ้นี่มาได้ไง
ก็ต้องตามไปก่อน
ขอบคุณที่อุดหนุนเสื้อกันนะครับอันนี้สั่งได้อีกหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะสั่งได้อยู่นะมีปุ่มใหม่ใน
ครับผม สั่งได้สั่งได้อีก
YouTube นะครับผม Super Thanks Super Thanks เนี่ย
ใช่ Super Thanks
Super Thanks นะครับผมถือว่า donate สนับสนุนกันเนาะขอบคุณนะครับที่สนับสนุนมาทุกช่องทางนะครับผมว่าไม่มีข้อครหาแล้วสำหรับอันนี้ถ้าเป็น Michelin Star ผมขอไม่ให้แจ๊บนะเพราะว่ามันเลย
มันเลยแจ๊บไปอีก
ไปอีกมอบมากๆมอบมากๆมอบมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมให้แจ๊บไม่ได้จริงๆ
ครับ แต่อยากให้มาลอง
แต่ผมบอกเลยว่าร้านนี้นะครับเต็มคาราเบลครับ
เต็มคาราเบล
เจอ
ครับผมขับไปรุ่นซะด้วย